จะเล่นยังไงครับโอ้โหถอยออกมาไกลด้วยครับ แล้วตุ้มโอ้โหข้ามผ่านครับจังหวะนี้ เออ โอ้ดีได้ลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ครับได้ลุ้นเลย จังหวะนี้จะเล่นยังไง ยกออกมาครับต้นผักสด นี่ฮะแหมครูจรบอกอาจารย์ก๊อกครับสนามสวยแล้วครับพ่อหงครับบอกสนามสวยพร้อมแล้วครับ เออครูจรบอกครูต๊อกฝากบอกครูต๊อกก็ย่าสวยแล้วครับเตรียมพร้อมครับ <laughs> คอหงอะคาเดมี่ฮะ ฟรีคิกของวีรลักษณ์การโยธายกยาวยาว ออกหลังไปครับลูกนี้ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูครับเป็นบอลจากหน้าประตูของต้นผักสด ต้นผักสด ยกยาวยาวมามงเช็ดครับแล้วยังไง ยังได้อยู่ ไปยังไงครับแถวสองหลังมาแม่ สนามสองใน Facebook เราจะไปที่ช่องทางนี้นะฮะมีออนไลน์อยู่ตอนนี้นะที่เพจประจักษ์นะฮะส่วนสนามหนึ่งเราที่แฟนคลับ FootballAcademy สองนะฮะ ซ้อมกันสดๆสองสนามยาวๆไปฮะ ในช่วงสายนี้อาจจะมีเหลือแต่สนามหนึ่งฮะ มาได้ ตีบอลทิ้งขึ้นมาให้ครับแม่จังหวะนี้ ตัวผักสดอู่อากาศตอนนี้แดดแล้วครับเปรี้ยงแล้วครับตอนนี้ รับมา ช่วงท้ายแล้วครับช่วงท้ายของเกมการแข่งขันแล้วครับ ช่วงท้ายของเกมการแข่งขันแบบนี้แล้ว สกอร์ยังตามลูกเดียวนำลูกเดียวครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ยกยาวๆมา ทันไหมทันด้วยครับจังหวะนี้ แทงมาครับ แม่ ไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้ลืมเล่นไหม แต่เล่นเร็วครับแต่เล่นเร็วครับวีระลักษณ์วีระลักษณ์ทุ่มเร็วเข้าไป ดูทิ้งไว้ยังเก็บได้ ยกมาครับ เก็บได้ต้นผักสด แล้วเอาแล้วครับต้นผักสดหลุดครับแต่วีระลักษณ์ดักไม่ได้แล้วผู้รักษาประตูออกมาสกัดแล้วแถวสองแถวสองแม่ยังมีตัวเติมตัวซ้ำตัวแถมครับตัวเติมตัวซ้ำตัวแถมแล้วยกมาแล้วทันไหม ทันไหมทันไหมทันครับเอาแล้วแต่ได้แต่แต่ยาวไปหน่อยครับ หลอกเข้าไปสวยครับเอาแล้วครับต้นผักสด ต้นผักสดไหลออกมา เก็บได้ ต้นผักสด ต้นผักสดต้องแหมลืมเวลาแล้วครับลืมกับเวลาบ้างแล้วแทงตรงๆครับมีตัวเติมเป็นฉลับเอ้ามีระวังครับระวังแหมบอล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 อันตรายครับแหม
อยู่ในการขัดขวางครับ
โอ้โหครับตอนนี้ฮะ มากันต่อครับ สนามสองครับเตรียมความพร้อมนะครับผู้
ต่อไปครับอ้าวแบตหมด ไอ เบนเทนเบนเทน เอาเอาเอาไปชาร์จเอาไปชาร์จเอาลงไปชาร์จเปลี่ยนนี้ก่อนเอานี้ลงไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่นั่นแหละเอาลงไปก่อน โอ้โห สามหนึ่งครับ ครับผม ไอ้ต้องเปลี่ยนชุดใหม่อ่ะแล้วก็ตัวเสียบรับไปด้วยลูก เดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมมาทำก็ได้ลูกเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมมาทำก็ได้
แม่หนูจะไม่ไปตรงนู้นนะ
โอ้กลายเป็น ต้นผักสดครับยิงนำวีรลักษณ์การโยธาไปแล้วสามหนึ่งครับตอนนี้ ช่วงท้ายแล้วครับ จานต้องแบตหมด จานต้อง คมสันเตะไปแล้วครับสองสองนัดแล้วครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับสำหรับคมสันรับสร้างบ้านครับ เฮียคมสันครับ ที่สนามหนึ่งครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับคมสันรับสร้างบ้านเตะครบสองนัดแล้วครับในรอบแรกครับ เบนเพชรเอาไว้ไหนเมื่อกี้ได้ตัวที่มันหมดลูก
ดู
ต้นรับอยู่ตรงกลางพอเด้อ
ครับ
จบคู่นี้ผมไปห้องน้ำ
ได้ลูก
ดูนะดูนะ เนี่ยเนี่ย
มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ฮะ เอาแล้วสองนาทีครับในช่วงสองนาทีท้ายครับในครึ่ง นี้ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันสนามสองครับ วีรลักษณ์ยังตามต้นผักสดอยู่หนึ่งสามครับตอนนี้ สกอร์นี่โอ้โหครับยิงสามประตูด้วยเลยครับต้นผักสด ไหลมาครับ สำหรับเฮียคมสันบอกคมสันรับสร้างบ้านเตะหรือยังนะเตะครบสองนัดแล้วครับคมสันรับสร้างบ้านครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งฮะ สามคะแนนครับรอลุ้นเข้ารอบแล้วครับ รอลุ้นอีกคู่ครับรอลุ้นอีกคู่ ต้องไปรอลุ้นใบเฟิร์นกับบิ๊กเอ็มแปดแปดก่อนครับ มาใหม่ครับ ต้นผักสดตอนนี้นี่ช่วงท้ายแล้วครับในคู่นี้ครับ ที่สนามโอ้ยบอลพุ่งออกจากเท้าน่ากลัวเหลือเกินครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ส่วนสนามหนึ่งตอนนี้ก็ยาวๆกันต่อครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้
ยกออกมาเก็บได้ ทิ้งไว้ ขอออกมาครับ วีรลักษณ์วีรลักษณ์แหม่จังหวะนี้โดนตามกรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับกรรมการไม่ได้ว่าอะไรเล่นต่อไปต้นผักสด ต้นผักสดมาแล้ว ยัง จี้เข้าหาไปอีกแล้วยิ่งแม่ติดกองหลังของวีรลักษณ์การโยธา เป็นบอลของ ต้นผักสด ยกมาแล้ว แฮนด์บอลกรรมการบอกแฮนด์บอล กลายเป็นบอลของวีรลักษณ์การโยธาครับกับจังหวะแบบนี้ครับ เป็นบอลของวีระรักการโยธาครับยกยาวยาวมาแม่ปล่อยบอลไปถึงผู้รักษาประตูแล้วครับแม่แต่จังหวะท้ายของเกมนะครับ ทุ่มออกมาครับ โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นวีระรักการโยธาเอ็กพีไมกอฟครับแพ้กับต้นผักสดไปหนึ่งประตูต่อสามครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับณสนามนี้ครับ พักกันสักครู่ครับ คู่ต่อไปครับที่สนามสองครับ เป็นมาเบอร์สามศูนย์ครับพบกับ ภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับเชิญเลยครับ สนามสองครับเชิญเลยครับมาโบสามศูนย์พบกับภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับคู่ต่อไปครับ ส่วนสนามหนึ่งตอนนี้ ยังเปียกกันอยู่ครับตอนนี้ สนามหนึ่งนี้จะเป็นเสรีวัฒน์นะครับเสรีวัฒน์กับ น้องบีน่าครับตอนนี้อยู่ฮะ
ไป
ยาวๆกันไปครับยาวๆกันไป
เฮ้ยหัวก็ได้
เชิญเลยนะครับคู่ต่อไปครับสนามสองครับบาโบสามศูนย์ครับบาโบสามศูนย์พบกับภูพิทักษ์แบตเตอรี่ครับ ส่วนสนามที่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับบิ๊กเอ็มแปดสิบแปด ที เอส Sport พบกับใบเฟิร์นครับ ในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ
ไอ้โย
ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองเลยนะฮะเชิญเลยเตรียมความพร้อมของท่านได้เลยครับตอนนี้ อุ้ยลูกยิงครับ
ไอ้ดูตามนะ
เห็นได้ครับตอนนี้ โอ้หลายๆทีมนี่เตะกันสองนัดได้รู้แล้วนะครับบางทีก็รู้แล้วว่าทีมเข้ารอบตกรอบครับตอนนี้ฮะ ยกมา เสรีวัฒน์ เสรีวัฒน์ในชุดสีน้ำเงินนะฮะ น้องบีน่าในชุดสีขาว เสรีวัฒน์แหมจังหวะนี้ฟาวล์ครับกรรมการให้เป็นฟรีคิกของเสรีวัฒน์ครับ
โยไหวไหม
สนามสองเชิญเลยครับสนามสองครับผู้พิทักษ์แบตเตอรี่ครับกับมาโบสามศูนย์ครับเชิญครับ ฟรีคิกของเสรีวัฒน์ จังหวะนี้แล้วโอ้ยเกือบ แหม
ป่วยไม่ถูก แต่ป่วยถูก
เดี๋ยวลุงป่าชิงความได้เปรียบกัน ป่าความน้ำกัน ปวดคออีกเสร็จวะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรสนามเดี๋ยวเพราะ พักไปเขาได้พักที่ของน้ำอยู่
มามาตามมาตามมาตามมา
ตามเร็ว
ไหวไหมไหวไหมเปิ้ม กล้าเปิดเลย น้องมันเปิดไม่ได้
ชิดแล้วนะชิดแล้ว
ไม่ต้องออกมาหลายเอาไป เออหลายดูสนามนี่อันนี้ก็ดูสนามนี่
ไม่มีใครอยู่
เย็ดมา
นั่งนอนนี่ไหวน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นแล้ว มันอยู่ฝั่ง
ถอยถอยถอย
บอลมันไม่ได้อยู่กับมัน แม่บอลมันไม่ได้อยู่กับมัน
ตามดิซีซีอ่ะปล่อยทำไมเล่า ซีซีวิ่งมาข้างหลังแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ข้างหลังมี
บอลดูบอลดู
บอล
บอลดู
เนี่ยหกสิบเก้าเนี่ย
ดันดูก่อนครับ
แต่มันในกรอบดิ
จานในกรอบครับในกรอบ
แต่มาเนี่ย
เฮ้ยไปไป เฮ้ย
พี่ไม่ต้องรอพี่บอลนำแล้วอ่ะ รอแล้วมันลงไม่ทัน
จานเหลือกี่นาที
จานไม่ตรงจุดแล้วเหรอไม่ถึงตรงกลางเลย พี่หลังมาแล้วเนี่ยมันต้องไปสนใจตัวกลางสนใจหลังตัวเองเนี่ย
ดูหลังนะ
ตัวกลางเรียกเขามาเอาสิ น่ะ บอกแล้วสนใจตัวเอง ตัวกลางก็เรียกตัวกลางมาเอา บอลก่อนบอลก่อนบอลก่อนรอ
ปื้มไหวไหม
บอลมารับอยู่ เดี๋ยวก่อนพี่หลังเข้าแล้ว
ต้นต้นบอลว้าว โอ้ยบอล
อย่างโล่ง
ทำเองดิ
แค่แค่พักมันก็ขึ้นเยอะเลยนะ
คือเล่นยังไงเมื่อกี้เกือบ
หลังเดียวนั่นแหละ
ขอโทษ
ไม่ทันแล้วอาจารย์มันต้อง
โอ้โหเกมตอนนี้สนุกแล้วครับตอนนี้ครับที่สนามหนึ่งครับ ตอนนี้เราเสียงบรรยายไปที่สนามหนึ่งและออนไลน์ที่สนามหนึ่งอยู่นะฮะ
เฮ้ยบอลเขาไม่มีประตูเฮ้ย
ส่วนสนามสองนี่เริ่มเกมไปแล้วครับ ภูมิทัศน์กลับมาเบอร์สามศูนย์นะฮะ
ชั่วโมงสองน้ำทำไม
เอ้ยดูดูตัวนี้นะโย ดูเบอร์เจ็ด
มาชมกันต่อครับตอนนี้เราออนไลน์สดๆมาสนามหนึ่งเป็นหลักนะครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ของน้องบีน่าครับ
ดูนี่นะ
ฟรีคิกสนามลูกสุดไม่ได้ครับดอกนี้เอาครับแม่เสรีวัฒน์สกัดออกมาครับ ย้อนหลังกลับไปได้ไหม ยังได้โอ้โหผู้รักษาประตูขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหน้องบีน่า เอาแล้วครับหลุดแล้วครับตอนนี้ ลงทันไหมแม่อย่างดีครับแม่ โอ้โห power play กับฟุตซอลแล้วตอนนี้ครับ สำหรับสนามหนึ่งตอนนี้นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ สนามหนึ่งคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับบิ๊กเอ็มแปดสิบแปดกับใบเฟิร์นครับ ส่วนสนามที่สองคู่ต่อไปก็จะเป็นต้นผักสดพบกับผู้พันดุกดิกครับเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปทั้งสองสนามครับ ตอนนี้ออนไลน์เราอยู่ที่สนามหนึ่งเป็นหลักนะฮะตอนนี้นะ มากันใหม่แม่ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้
ตาเกมรับตา เกมรับเลยแม่เกมรับเลย
ประตูเขาไม่มีนะต้น
นี่ฮะ ขึ้นมาเอาแล้วครับหลุดแล้วครับประตูไม่มีครับ เอาแล้วครับเสรีวัฒน์เสรีวัฒน์มาสามสามสองแล้ว โอ้ เป็นไปได้จังไหนครับ แต่ ยังไม่ได้ครับลูกที่ ลูกที่สองยังไม่ได้ครับสำหรับเสรีวัฒน์ครับยังมีเวลาครับน้องบีด้า น้องบีด้าครับแม่ ยกออกมาติดเรื่องของเสรีวัฒน์ น้องบีด้า น้องบีด้ามาแล้วจังหวะนี้ปั๊มกันอยู่ครับได้ไหมเออยัง ไร บอลทุ่มของน้องบีด้าครับทุ่มเข้ามาแล้วจังหวะนี้แม่เสรีวัฒน์เตะทิ้งอีกแล้วครับ ระวังครับระวังระวังโอ้ผู้รักษาประตูไม่ลงครับตอนนี้แล้วก็มี หัวจากข้างหลังเอาแล้วครับตอนนี้โอ้โห ต้องบอกว่าโหมเข้าสุดๆแล้วครับ โหมสุดๆเลยก็ว่าได้ครับจังหวะช่วงท้ายของเกมการแข่งขัน แล้วอย่างไรจะเล่นอย่างไร ยิง แล้วโอ้ โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเป็นไปได้จากไหนครับ เอ ผู้รักษาประตูแม่ขึ้นไปพัวพันอยู่ในเขตโทษครับแล้วก็เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนได้ครับแม่ โอ้โหครับมาแล้วครับแม่ นี่แหละครับ บอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในตราบใดที่นกหวีดยังไม่หมดเวลาทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสรีวัฒน์ แล้วแม่ นัดแรกเสรีวัฒน์นี่ จับ ปอเจริญการแพทย์นะเออผลเดี๋ยวดูผลให้ครับสักครู่ เอาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหงานเหนื่อยงานหนักแล้วครับแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ หลายยาวยาวมาเสรีวัฒน์เข้าสายแตกแล้ว ช้าไปหนึ่งจังหวะจะจิ้มบอลก็เตะหน้าแข้งเต็มๆครับลูกนี้ เออ แล้วใบเหลืองด้วยครับใบเหลืองออกแล้วครับจังหวะนี้
ต้าทำได้ทำเลย
เอาแล้วครับฟรีคิกลูกนี้ครับฟรีคิกลูกนี้ครับอย่างไร ฟรีคิกลูกนี้ของเสรีวัฒน์ ต้องบอกว่า ลูกนี้นี่ได้ลุ้นแล้วครับ
แม่งบอกให้ลงไปหลังแม่งไม่ลงเหี้ย รออะไรแม่งบอกว่าบอลไป
เอาแล้วครับลูกนี้ครับ ลุ้นกันแล้ว ยิงโป่งออกมาครับโอ้โหเต็มหัวแล้วครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ สกอร์จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหดูผู้เล่นด้วยครับแหม ล่วงเลยครับแหมโหม่งลูกนี้ฮะ ว่าล้มทั้งยืนเลยครับ <laughs> มึนมึนยิ่งกว่า